หมู่บ้านผีดิบ พระยอดกับพระธงเดินธุดงค์มาปักกลดที่บริเวณป่าใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตอนรุ่งสางของวันถัดมา พระทั้งสองก็ได้เดินบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโปรดโยมภายในหมู่บ้านเหมือนเช่นที่ทำมา แต่ก็น่าแปลกที่หมู่บ้านแห่งนี้เงียบสงัด เหมือนไม่มีคนอยู่เลย ขณะที่พระสองรูปกำลังเดินอยู่นั้น ก็มีมือโผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วก็ดึงข้อเท้าของท่านเอาไว้ พระทั้งสองหยุดชะงัก ก้มมองดู เห็นมือที่ขาวซีดกำลังกำข้อเท้าท่านอยู่ ท่านแน่ใจแล้วว่า มือปริศนานี้คงเป็นมือผีแน่นอน จึงตั้งสติแล้วแผ่เมตตาให้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเกิดความเกรงใจท่านเลย มันกลับดึงข้อเท้าของพระทั้งสองอย่างแรง แล้วแผ่นดินก็เริ่มยุบลง ราวกับว่าบริเวณนั้นเป็นหลุมฝังของพวกมัน เพราะมันต้องการให้พระทั้งสองตกลงไปในหลุมนั่นเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่าน ตั้งสติแล้วสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ แม้ตัวของท่านจะถลายไปตามดิน กำลังจะลงหลุมไปกับผี แต่ท่านก็ตั้งสติได้ สวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ในทันที นะโมพุทธายะ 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 ท่านสวดไปเรื่อยๆ จนทำให้ร่างกายของท่านมีแสงสว่างสีทองประกายออกมา ทำให้มือผีที่จับข้อเท้าของท่านไว้ เกิดความร้อนจนทนไม่ไหวจึงปล่อยทันที พระสองรูปลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล แต่ดูทีท่าว่าผีดิบตนนั้นจะไม่ยอมปล่อยท่านไป มันลุกขึ้นจากหลุมฝังศพ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าของมันขาวซีด ดวงตาแดงก่ำ มีเขี้ยวแหลมคม
พวกท่านเข้ามาในหมู่บ้านนี้ทำไม
อาตมาธุดงค์ปักกลดใกล้ๆแถวนี้ เห็นว่ามีหมู่บ้านคน ก็เลยบิณฑบาตตามปกติ
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ที่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านคน แต่เป็นหมู่บ้านผีดิบ ท่านรู้หรือไม่ ว่าเมื่อไรก็ตามที่เหยียบย่างเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็จะออกไปไม่ได้อีกเลย เพราะเลือดในตัวของท่าน คือสิ่งที่ข้าต้องการ
โยมหยุดทำบาปซะเถอะนะ เพราะไม่เช่นนี้ โยมก็จะตกอยู่ในภพภูมิของผีไปอีกนาน
ข้าไม่เชื่อพวกท่านหรอก บาปบุญไม่มีจริง นรกสวรรค์ก็เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น ความดีความชั่วไม่มีตัวตน
ผีดิบกางเล็บอันแหลมคมขึ้นมาแล้วกระโดดเข้าใส่พระยอดทันที มันดึงบาตรออกจากมือของท่านแล้วทุ่มลงพื้น มิหนำซ้ำยังใช้พลังในตัวของมันที่มีอยู่ทำให้บาตรแตกกระจายจนไม่มีชิ้นดีแล้วมันก็พุ่งเข้ากัดพระยอดเป็นคนแรกเพื่อจะกินเลือด แต่กัดเท่าไหร่ก็กัดไม่เข้า มิหนำซ้ำฟันของมัน ยังหลุดร่วงทั้งปาก จนร้องโหยหวนเพราะความเจ็บปวด ท่านยอดทำไมผีดิบถึงกัดท่านไม่ได้ล่ะ อืม สมัยที่เป็นฆราวาสผมเคยเรียนวิชาคงกระพันหนังเหนียวมาก่อน และได้สักยันต์คงกระพันไว้ ทำให้มันกัดไม่เข้าสินะแถมฟันยังร่วงหมดปากอีกด้วย ระหว่างนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งออกมาจากในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระ หลวงพี่ช่วยผมด้วยผมหลงเข้ามาในนี้ถูกผีดิบมันจับขังเอาไว้เพื่อดูดเลือด เอาล่ะโยมตั้งสติดีๆเพราะอาตมาก็หลงเข้ามาเหมือนกันเดี๋ยวเราจะออกไปพร้อมๆกัน ชายหนุ่มพยักหน้าแล้วเดินตามพระทั้งสองออกไปได้เพียงไม่กี่ก้าว เขาก็แสดงท่าแท้ปรีเข้ามาหาพระธง แล้วกระชากบาตรจากมือของท่านทุ่มลงไปที่พื้นจนแตกอีกเช่นกัน มันแยกเขี้ยวกระโดดเข้าหาพระธงหวังจะดูดกินเลือด แต่พระยอดก็มาขวางเอาไว้ ทำให้มันกัดเข้าที่แขนของพระยอด แต่แล้วก็กัดไม่เข้าเหมือนเดิม มันพยายามกัดกัดดึงดึงจนฟันร่วงไปทั้งปากเจ็บปวดทรมานไม่ต่างจากผีดิบตนแรก พระทั้งสองจึงรีบเดินออกจากเขตหมู่บ้านผีดิบให้เร็วที่สุด ขอบใจมากนะท่านยอดถ้าไม่ได้ท่านผมคงถูกผีดิบกัดกินเลือดไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกท่านตอนแรกผมก็ตะหงิดใจอยู่เพราะเห็นรอยเขี้ยวที่คอของเขาเข้าใจว่าเขาคงถูกผีดิบดูดเลือดไปแล้วและตัวเขาก็ได้กลายเป็นผีดิบเหมือนกัน ขณะที่พระทั้งสองออกจากเขตหมู่บ้านผีดิบได้ไม่ไกล ท่านก็ย้อนกลับไปมองอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงผีดิบมันร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ผืนดินซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านผีดิบมีไอร้อนระอุขึ้นมา ทำให้ผีดิบทนอยู่ในหลุมไม่ไหว ต้องกระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบน เมื่อผีดิบสองตนเห็นหน้ากัน ก็ต่างโทษกันและกันว่า เป็นต้นเหตุทำให้แผ่นดินร้อน สุดท้ายไม่มีใครยอมใครจนต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ท่านยอดท่านยอดนั่นเกิดอะไรขึ้นเหรอ ผีดิบสองตนนั้นทำให้บาตรของพระแตก ในความเชื่อโบราณมีอยู่ว่าเมื่อบาตรแตกไม่ได้อยู่ในวัดวาอารามแต่กลับไปอยู่ที่อื่นจะทำให้สถานที่แห่งนั้นเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดการทะเลาะกันแตกแยกกัน จึงทำให้ผู้มีวิชาอาคมมักจะนำบาตรที่แตกไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์หรือนำไปฝังไว้ในใต้ถุนบ้านของคนที่พวกเขาคิดประสงค์ร้ายยังไงล่ะ เพื่อให้คนเหล่านั้นเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแตกคอแตกสามัคคีกัน นี่ก็คงเป็นกรรมของพวกผีดิบสินะที่ทำบาตรของพระแตก แล้วตัวของพวกเขาก็ต้องมาแตกแยกกันมีความเดือดเนื้อร้อนใจ ว่าแต่ว่าทำไมผีดิบถึงเลือกที่จะทุบบาตรล่ะ บาตรเป็นสัญลักษณ์ของการโปรดสัตว์แต่พวกเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนี้จึงทำลายทิ้ง ผีดิบสองตนทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุด ทำให้ผีดิบตนอื่นๆซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไล่ทำร้ายกันด้วยความโกรธแค้น ในที่สุดเมื่อต่างฝ่ายต่างก็ทนความร้อนในใจไม่ไหว ความร้อนนั้นจึงสำแดงออกทางร่างกาย ทำให้กายของผีดิบแต่ละตน เริ่มไหม้ผุพังและสลายไป ผืนดินที่เต็มไปด้วยไอร้อนก็ทำให้เกิดความแห้งแล้งแผ่นดินแตกระแหง เป็นที่น่าสลดสังเวชใจอย่างมาก พระยอดที่เคยสำเร็จกรรมฐานกสิณน้ำมาก่อน ท่านเกิดความเมตตาสงสารจึงภาวนาให้เกิดฝนตกในหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อฝนตกลงมาพอสมควรแล้วก็ทำให้แผ่นดินเกิดความชุ่มฉ่ำ ชะล้างอาถรรพ์ร้ายต่างๆให้ออกไป ผืนดินที่ร้อนจัดและแห้งแล้งกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และที่น่าอัศจรรย์ใจ ก็คือร่างกายที่ผุพังของพวกผีดิบกลับรวมร่างขึ้นมาใหม่ หากแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เป็นผีดิบอีกแล้วแต่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง เมื่อพวกเขาเห็นพระทั้งสองก็เข้าไปกราบด้วยความนอบน้อม กราบขอขมาพระคุณเจ้าทั้งสองหากกระผมได้ทำอะไรล่วงเกินท่านหรือประทุษร้ายท่านให้ถึงแก่ชีวิต ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาไม่ถือโทษ ว่าแต่โยมเถอะทำไมถึงกลายเป็นผีดิบไปได้ ผีพวกนี้เป็นผีที่เรานับถือบูชากันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแต่เมื่อบูชามันมากๆมันก็ยิ่งมีพลังแข็งแกร่งเข้าครอบงำร่างกายและจิตวิญญาณของคนเลี้ยงให้กลายเป็นตัวของมันเอง เมื่อพระท่านเข้ามาโปรดที่นี่แม้บาทพระที่แตกไปก็เป็นอาถรรพ์ที่ทำให้พวกผีแตกแยกกันทำร้ายกันเองจนมอดไหม้แผ่นดินลุกเป็นเปลวไฟเผาผลาญความชั่วร้ายจนหมดสิ้น เมื่อพวกผีสิ้นสลายในวิญญาณแล้วฝนที่ตกลงมาก็ชะล้างความสกปรกออกไปกลายเป็นความชุ่มฉ่ำและเริ่มต้นใหม่ ร่างที่แหลกสลายเพราะความร้อนเมื่อถูกชุบด้วยน้ำเย็นก็ทำให้พวกเราได้ชีวิตกลับมาอีกครั้งเป็นชีวิตที่แท้จริงโดยไม่มีผีดิบครอบงำอีกต่อไป ที่พวกโยมได้ชีวิตคืนมาครั้งนี้คงเป็นเพราะในช่วงชีวิตหนึ่งพวกโยมได้เคยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหรือคนที่ใกล้ตายให้พ้นจากความตายใช่ไหม บุญจึงส่งผลในส่วนนี้ ใช่แล้วครับพระคุณเจ้าเพราะนานมาแล้วมีคนที่เดือดร้อนจากภัยสงครามเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่หมู่บ้านพวกกระผมก็ช่วยกันดูแลให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักช่วยรักษาอาการบาดเจ็บจนพวกเขารอดมาได้จนเมื่อพวกเขาหายดีแล้วก็แยกจากไป นั่นคือผลบุญนะโยมบุญนั้นก็ส่วนบุญที่ส่งผลให้โยมได้ชีวิตเพราะโยมเคยให้ชีวิตผู้อื่น แต่บาปก็ส่วนบาปเรื่องที่พวกโยมบูชาภูตผีก็ส่งผลให้โยมต้องได้รับกรรมอย่างที่ผ่านมา ครับตอนนี้พวกผมรู้แล้วว่าการบูชาผีสางเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ จากนั้นชาวบ้านก็พากันทำบาตรพระจากดินเผาขึ้นมาใหม่ แล้วนำบาตรพระมาถวายแด่พระทั้งสอง และเร่งสร้างคุณงามความดีให้มากที่สุดเพราะการได้ชีวิตคืนมาหลังจากนี้มีเวลาค่อนข้างสั้นเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น เพราะเหตุแห่งกรรมที่พวกเขาได้บูชาผีหลงสิ่งที่ผิด พรากชีวิตสัตว์ผลกรรมเหล่านั้นจะส่งผลให้พวกเขามีอายุสั้นนั่นเอง จึงต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้เร็วที่สุดเพื่อพบชาติใหม่ต่อจากนี้จะดีกว่าเดิม แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่าการเลี้ยงผีนั้นมีอยู่จริง ไม่แน่ หมู่บ้านข้างๆคุณ อาจจะเป็นหมู่บ้านผีดิบ ก็เป็น ได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ